แม่แค่เสียงถอยเข้ามาครับผู้ชม ได้อารมณ์แล้วครับเร้าใจ นี่คือสายร็อกนะฮะ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมนะครับทินทบัณฑิต พามาดูงานขุด แล้วก็แบกดินออกจากบ่อนะฮะ นี่คืองานถนัดของเราเลย อ่ะเดี๋ยวจับตาดูซีรีส์ฝั่งนู้นก่อนครับสามสี่สี่ อึบ เจอดินเนืดๆเข้าไปครับเอา ยังไงดู สานี่ครับประคองท้ายให้อยู่ฮะอึบอึบโอ้ แม่เห็นฝั่งล้อลงเลยฮะ ยังไงดีสุดซอยไหมลูกพี่ อุ้ย มาไปให้กำลังใจเขา แม่ครึ่งล้อเลยครับ ถ้าไปแบบนี้มาพระเอกเราซานี่ครับของเสียพจน์ นี่เพิ่งเสริมทัพกันมาวันนี้นะครับในหน้างานของหจก.พานุรุต ก่อสร้างครับ เป็นงานจอยเวนเจอร์ครับ ฮึบ อ่ะขนาดสามสี่สี่ยังไม่รอดครับเดี๋ยวมาดูสองสี่ครับว่าจะรอดไหม โอ้ย เครื่องร้อนยัง ถ้าร้อนแล้วไปเลยฮะ แม่ มาดูมาดูร็อกเราครับผู้ชมมันจะรอดไหม เอาได้รอบแล้วครับ โอ้ แรงดี แม่ สุดจัดเหมือนกันแล้วครับเปิดหัวคลิปกันมาก็มันซะละ มาใครอยากแรงครับ มาเข้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฮะ เขาบอกว่าสายแรงตัวจริง หกหกหนึ่งศูนย์ครับ มาเจอรถลุงติ่งฮะ สาม เอช หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับไม่โบครับแต่ว่า คนนี่แรงแรงเกินรถแน่นอน ข้างหลังนะครับเป็น ดี ทู คันเก่งฮะ คันใหม่คันเก่าฮะตักเท่ากันหมดเลย แม่เสียงแตรครับท่านผู้ชม มันไม่รู้ว่าคันไหนเป็นคันไหนฮะ เสียงนี้คล้ายๆกันหมดเลย อ้าวเมื่อกี้ครับฟอร์ดหก หกหกหนึ่งศูนย์นะครับดันทางให้เรียบร้อย ร้อยเก้าห้าครับไปเชิมเชิมเนิบเนิบ รอดไหม ลุงติ่งบอกว่าสบายสบาย นี่แหละครับ โอ้ทีเด็ดเหมือนกันครับ สาม เอช มาในรอบนี้ครับเป็นสามร้อยยี่สิบอุ้ย ดินมันเปียกครับ control หน้าไม่ไปเลย เมื่อดันไม่ได้ครับก็ต้องตีก้างปลา นี่คือทริคของเขา ไปไหนก็เจอจริงๆครับสำหรับซานี่ ยอดรถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่นะฮะ สามล้านกลางๆมีรุ่นใหม่ออกมานะครับทำเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ ถือว่าถูกเลยล่ะครับสองล้านเก้า ไม่ถึงสามล้านนะฮะ กำลังได้รับความนิยมนะครับไปไหนก็เจอ โดยคอนเซปต์ที่ว่า ประหยัดทุกมิติ แค่เริ่มต้นก็ประหยัดแล้วครับ ไป ไปดูตัวสามร้อยยี่สิบเราครับจะออกได้ไหม เมื่อกี้สามสี่สี่ยังมีอาการนะ มีป๋ามี ติดเราแรงขึ้นเด้อ <laughs> ระวังยกล้อ อ่ะสามร้อยยี่สิบครับผู้ชม โอ้ แม่ดินตรงนี้สุดจริงฮะ ฝังเลยครับ <laughs> เมื่อกี้ ผมแซวนะครับ แซว ตาบอกว่าติดแล้วแรงขึ้นเลยนะรถพันตาฮะ โดนแมคโครดันตูดให้ครับแรงเลย เรียบร้อยครับในคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย แม่อยู่กันสองคันครับ ช่วงสุดท้ายเลย